ฮัลโหลฮัลโหลอพร้อมที่จะสอบการประเมินพัฒนาการทางด้านอารมณ์ยังลูก <All S 1> uh, พร้อมแล้วหนึ่ง <All S 1> สองสามเฮดโซเดเนียนโทเนียนโทเฮดโซเดเนียนทเนียนทแอนไอแอนเอแอนเมาแอนนด

อ่าเก่งมากนะคะเดี๋ยวเราตอบไปเลยนะคะตอบไปเลยนะคะลูกสู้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 